นะครับ
รู้ หรือเปล่า ฉันเฝ้า แต่ปรารถนา อยากจะอยู่
น้องบัวมีแก้วครับน้องนิวสุทธิตา
คู่ขวัญตา มันดังที่ว่าคู่กับราตรี อยากจะรัก หวังใจ ใครฝากไมตรี มอบผู้ที่ ชีพนี้ ในเธอ ไว้เป็นเดิมพัน
รู้หรือเปล่า เป็นเงาติดตามนวลนางอยากจะจูบสองปากสองบัวสลางมันดังใจฝัน พี่ ครั้งใคร มันดังกระต่ายหมายใจ
ขอบพระคุณน้องตรีนะครับ
โอ้จอมพันเจ้า
และน้องนางฟ้าขอบพระคุณคุณพี่จิ๊บแล้วก็พี่สาว
จง เห็นใจ โปรดได้
นะครับ
ปราณี
หากต้อง ขาดเธอ
ขอบพระคุณน้องหน่อยจากบางบ่อ
น้องคงสิ้นสุดทั้งชาติมันแดนฟ้า ขาด ดวงเดือนและดวง สุรี
หากน้องไม่รัก ก็คงได้สงสารพี่ น้องไม่ ใยดี ก็ควรจะมีเมตตา
ถ้ารู้ ไม่ว่า เวลาที่ผ่านเลยไป อยากให้เจ้า เผยใจ มันดังคนเคยที่รอคอยยา
หากว่าน้องชายเอ่ยไม่เอ่ยวาจาพี่คงช้ำว่าฟ้า นิราศขาดเดือนและดาว
หากต้องขาดเธอ น้องคงสิ้นสุดทั้งชา ติมันแดนฟ้า ขาดดวงเดือนและดวงสุรี ให้ตั้งหลักก่อน
หากน้องไม่รัก
เหมือนเมื่อคืนนี้
ก็คงได้สงสารพี่ น้องไม่ ใยดี ก็ควรจะมีเมตตา
ถ้ารู้ ไม่ว่า เวลาที่ ผ่านเลยไป อยากให้เจ้า หายใจ มันดังคนคายที่รอคอยยาม
หากว่าน้องชายเมยไม่เอ่ยวาจาพี่คงช้ำกว่าฟ้า ไม่ราชขาดเดือนและดาว
นี่เป็นเจ้าชายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอก พี่เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ที่มีหัวใจเหมือนทุกคน พี่มาหาเจ้าอารยาเพราะหัวใจพี่นำทางมาให้มาเจอเจ้าในวันนี้ ที่ชื่อว่ารังสิมัน พี่มีหนึ่งสิ่ง ที่จะมาให้เจ้าดู
โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดอกกุหลาบสีดำไม่มีอยู่จริงเหรอจ๊ะ
มันงดงามหรือเปล่า
สวยแล้วก็งดงาม
ดอกไม้ดอกนี้ มันต้องอยู่คู่กับเจ้าแต่ตอนนี้น่ะ พี่กำลังเฝ้าดูแลมันอยู่ พี่ออกมาหาเจ้าไม่ได้ เพราะเจ้านั้นต้องไปหาพี่ ไปที่ดอกกุหลาบดำดอกนี้
เออ
ถ้าเจอพี่แล้ว
แล้ว
ต่อไป เราทั้งคู่ คงได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต
เออแล้ว
แต่ตอนนี้ หมดเวลาของพี่แล้ว
อ้าว
พี่อยู่กับเจ้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แต่จำเอาไว้ พี่รอเจ้าอยู่ เจ้าคนเดียวเท่านั้น
รอจริงปะเนี่ย
ที่ช่วยเหลือพี่ได้
ฮะ
อารยา
เอาแต่จะฉันอยากได้นะ
ต้องไปหาพี่
จะขอ
เจ้าคนเดียวที่ช่วยพี่ได้
ขอดอกกุหลาบได้ไหมเนี่ย
พี่รอเจ้าอยู่
พี่
พี่รอเจ้าอยู่
รังสิมัน
มันเป็นภาพความฝัน
รังสิมันดอกกุหลาบดำ รังสิมันอยู่ไหน สะดุ้งตื่นลืมตาภายในราตื่นตัน นึกถึงผู้ชายในฝัน เรายังไม่ทัน ทักทาม คิดถึงจมูกนุ่มๆของ พ่อหนุ่ม นิรนาม
ไปเร็วค่ะคุณแม่ค่ะ
เจ้าชายดอกกุหลาบดำ
โอ้ยอย่าเดินช้าสิ
ฉันไม่ได้ฝันไป
ไม่ได้ดั่งใจเลย
มันเหมือนความจริงมาก แม่
อีมาริยาทำอะไรอยู่ฮะ
แม่จ๋า แม่หนู
ฮะนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
แม่แม่โอ๊ย
หมันไส้นะฮะนี่ทำอะไร
แม่เดี๋ยวแม่ แม่จ๋าหนูหนูตกใจหนูเผ ตื่นหนูฝันมันเหมือนความจริงมากมีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าเขารอหนูอยู่ พร้อมที่จะมอบดอกกุหลาบสีดำให้แต่ต้องให้หนูไปตามหาแม่จ๋าหนูขออนุญาต ออกไปข้างนอกไปตามหาดอกกุหลาบสีดำและผู้ชายที่ชื่อรังสิมันได้หรือเปล่าจ๊ะ
นี่ คุณแม่คะทำไมลูกว่ามันฝันแสดงว่ามันเพิ่งตื่นค่ะใช่นะสิลูกนี่ตะวันโด่งแล้วเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าเพิ่งตื่นใช่ไหมฮะ
จัดการ เออจ้า
นี่ตะวันโด่งขนาดนี้นะนี่มึงเพิ่งตื่นเหรอฮะ
เออเออ
ดูสิกางเกงในกางเกงในเนี่ยถอดไว้เนี่ยมึงทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อยฮะ
เออหนูโอ๊ยหนูหนูขอโทษจ้า
ทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อยฮะอีมารยาฮะ
หนูหนูขอโทษหนูแค่นอนนอนจนลืมเลยว่าต้องตื่นมาทำงานบ้านขอโทษด้วยนะแม่
นี่มึงพูดได้ยังไงว่ามึงนอนจนลืมฮะข้าวปลานี่หุงหรือยังฮะน้ำน่ะมึงตักหรือเปล่าในตุ่มนะน้ำบอกไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ
หนู
มึงตักหรือยัง
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า
แม่ โอ๊ยแม่โอ๊ยทำอะไร
แม่
บางเราก็เดินทางกลับมา
เหรอฮะ
หนู
ไม่ใช้
บ้าน
ขอโทษนะ
สายตาด่าคุณแม่ว่าตอแหลค่ะ
แม่
จัดการเลย
แม่
โอ๊ยตอแหล นี่มึงอ่านด่ากูเหรอฮะ
แม่
โอ้ยลูก เป็นไงบ้างลูกไม่สบายทีหลังต้องบอกแม่นะลูกนะแม่จะได้หาอยู่หายาให้กินนะลูก
พ่อ
คุณพี่
พ่อจ๋า
ทีหลังต้องบอกแม่นะลูก มาตั้งแต่ไม่ใหญ่อะ
มาตั้งนานแล้วไม่เปลี่ยนสีไวเหลือเกิน ไหนมาใหม่ๆไม่เรียบร้อย
โอ้
จะเผยท่าแท้เหรอ
คุณพี่
ฮะ
ทำแบบนี้เขาเรียกว่าตอแหลใช่ไหมคะ
โอ๊ยไม่รู้
ไม่รู้
ไม่พูดไม่พูดลูกค่ะ
โอก้ามีเรื่องอะไรกันนะฮะ
จ๋า คือว่ามารยาไม่สบายจ้ะ
เอ้า
ก็ไม่ยอมบอกดูสิเมียเองก็ไม่รู้รู้อย่างนี้หาอยู่หายาให้กินไปตั้งนานแล้วจ้า
มารยา
จ๋า
ไม่สบายทำไมแม่เขาจะได้ หาอยู่หายามาให้ฮะ
หนูหนูเกรงใจแม่นะจ๊ะพ่อพ่อจะไปข้างนอก
เออผู้หญิงบอกข้าผู้หญิงบอก
พ่อจะไปทำงานใช่ไหม
ฮะ
ข้ามีข่าวร้ายมีข่าวร้าย
มีอะไร อุ้ยมีอะไร
พายุเข้าพายุเข้าเรือสำเภาล่มอีกแล้ว
ไม่รู้
พายุปาบึก
ตายแล้วเรือสำเภาของฉันแล้ว
พ่อพายุปาบึกใช่ไหม
ใช่
ข้าวของเสียหายหมด
พ่อ
ดูสิ
พ่อจ๋าถ้างั้นหนูไปด้วยนะเดี๋ยวหนูจะไปช่วยพ่อทำงาน
นี่ ไม่ต้องไปช่วยมันมีตัวเสนียดจังไรแบบนี้สิ อยู่ทุกวันทุกวันมีแต่เรื่องมีแต่ราว
นี่นี่นี่โอก้ามันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติฮะไอ้ปลาบึกเนี่ยมันมาประเดี๋ยวมันก็ไป ไอ้เรือเราที่ที่มันล่มเนี่ย เราเนี่ยมีเงินเยอะแยะจะไปเสียได้ทำไมเราเออไม่เป็นไรประเดี๋ยวพี่
คุณพี่ก็พูดค่ะ
ประเดี๋ยวพี่จะกลับไปนะไปกู้เรือขึ้นมาเอาสินค้าที่ยังเหลือเนี่ยรวบรวมไว้นะพี่พี่จะไปแล้วน้องอยากได้อะไรไหม
ก็อยากได้นิดหน่อยอะค่ะ
เออบอกมาเดี๋ยวพี่จะได้แวะซื้อให้
เอาเหล็กเพชรสักเส้นหนึ่ง
อ่าได้ได้ได้
แหวนเพชรสักสองวง
อ่าได้ได้ได้จ้ะ
อีหนูอยากได้อะไรหรือเปล่า
คุณแม่ถามมาได้คุณพ่อขา
อ้าวว่าไงลูก
มาลาตีก็อยากได้นะคะ
คุณลูกขาอยากได้อะไรคะ
คือว่ามาลาตีเนี่ยอยากได้กางเกงในฝังเพชรค่ะ มีเปล่าอยากได้
นี่โน โรงงานไหนเขาผลิตนะไอ้กางเกงในฝังเพชรเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้
เดี๋ยวมึงจะใส่กางเกงในฝั่งเพชร แล้ว มึงจะใส่ยังไงเนี่ยใครจะเห็นเนี่ย
นั่นแหละอยากได้ค่ะเห็นคนเดียวก็ดีนะคะ
อุ้ยเอาเอาไปเดี๋ยวพ่อจะไปสั่งที่โรงงานเขาผลิตให้
ดีแล้วค่ะดีแล้ว
มารยาละลูกอยากได้อะไรไหมเผื่อพ่อ
เดี๋ยวจะถามอีก
แวะตลาดพ่อจะได้ซื้อมาให้นะลูกนะ
สิ่งของสำคัญหนูไม่อยากได้หรอกจ้ะ หนูอยากได้ดอกกุหลาบสีดำถ้าเกิดว่า พ่อหามาให้หนูได้ หนูคงจะดีใจมาก
มันจะมีที่ไหนละมารยา
มันมีจริงจ้ะพ่อ
กุหลาบมันก็มีสีแดงสีขาวสีเหลืองไอ้สีดำนี่พ่อไม่เคยเห็น
พ่อเป็นคนเก่งยังไงพ่อก็ต้องหามาให้หนูได้
ก็ใช่นะสิ
เอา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 
หนูเชื่อใจนะพ่อนะ
ถ้า ถ้าเกิดพ่อเจอนะ
แล้วพ่อก็ต้องรีบกลับมานะ
พ่อเจอแล้วพ่อจะเอามาให้นะลูกนะ
จ้ะพ่อ
รอ
ขอ
ดูแล
อยู่บ้าน
อะไรก็ไม่ขอ
ตัวเองด้วยนะ
รออยู่บ้านนะลูก
ขอดอก